สวัสดีเจ้า <laughs> วันนี้ป้าดาวได้ปลาส้มมาตัวเนาะ ปลาส้มพะเยาเจ้า วันนี้มาถึงพะเยาแล้วเนอะ ซื้อปลาส้มมาสองถุง ถุงละสองตัว แต่ป้าดาวทอดเพียงตัวตัวเดียวเนาะ เพราะว่ามันจะกินบ่หมดอีกอะ ตัวนี้กินก็ประมาณสองคาบเจ้าสองมื้อถ้ากินคนเดียวนะ กระทะนี่ก้นมัน เนี่ย ปื้นมันเนี่ยเจ้า มันบ่โอ่งนะไปซื้อกระทะแบบโอ่งๆมาสัก ใบดีกะ มันแบนกระทะเนี่ยเจ้า เวลาทอด น้ำมันมันก็จะอยู่ตั้งข้างนี่อีเนี่ยตั้งกลางมันบ่มี แต่ก็ดีไปอย่างเนาะ มานะเจ้ามากินปลาส้มพะเยา เอาแป้งมันเข้าทาเจ้าเนี่ย เอาทานิดหนึ่งเนาะ มาเด้อเจ้ามากินปลาส้มพะเยา สั่งซื้อมาเนาะ จะกับพริกสดก็ได้ จะเอามาใส่ในกระทะต้อยก็ได้ หรือว่าจะใจพริกแห้งก็ได้เจ้า ใจพริกแห้งก็ซ้ำลำหอมไปทำอย่างหนึ่ง หอมหอม ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาส้มพะเยาเนาะ หอมหอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ